ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Break Time วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Short Life กันนะทุกคน ก็แบบ ควีนก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะทุกคนแบบไม่กี่ตา เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูละกัน เนี่ย เอ้ยมันคือเกมที่อ่อนแอมากๆจริงๆนะทุกคน แบบคิดดูนะ แค่แบบ เพียงแค่ทุกคนแบบเดินสะดุดนิดนึงอ่ะทุกคน ก็ตายแล้วอ่ะ เนี่ย ทุกคนดู เนี่ยอ่อนแอจัด เป็นคนจริงก็ตายนะทุกคนนะ ดูนะคน อันนี้มันคือระเบิดนะทุกคน ทุกคนอย่าไปเหยียบนะทุกคน เดี๋ยว ปะผ่าน เอือกแต่ขาหักขาหัก ทุกคนดูดิ อ๋อโอ๊ย ปะ ไปต้องนั่งไว้ทุกคน อันเนี้ย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ธนูทุกคน แม่ตาที่หนึ่งก็ผ่านไปได้ ปะตาที่สองกันเลยละกัน แบบแต่ว่าเกมเนี้ยทุกคนแบบถ้าเล่นในโทรศัพท์อะคือโฆษณาเยอะมากจริงๆ บึม เอา โอ้ my god ไม่เป็นไรทุกคนเริ่มใหม่ได้ สวย โอ้โอ้โอ้ มีใบเลื่อยด้วยนะทุกคนนะ นี่ stop ทุกคนมันจะมีป้ายบอกเลยนะว่าแบบมันตอนไหนเราหยุดหรือยังไงอะ โอ้ย วันนี้ก็จะมาให้ดูแค่สองตานะทุกคน เพราะว่าแบบ ตัดก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ตัดก็ไม่ค่อยจะเป็น แต่ก็อยากลงอ่ะทุกคน แต่จะพยายามหาคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูนะทุกคน พูดก็พูดไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าเพิ่งหัดทำ จริงๆแบบอยากทำสนุก ตายแล้วตายเถิดตายเถิด บึ้ม ตูดหักไปเลยทุกคน ตายตาย ยังรอดนะทุกคนคิดดูดิแล้วเป็นคนจริงจะขนาดไหนทุกคน ดู อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเข้าใจแล้วเพื่อนได้ สวย วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Q'Queen ได้ทำในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ